สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Snow Story Channel เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากินสุดยอดชาบู นั่นก็คือร้าน Mo mo paradise
โมโม่
<laughs> ล้อเล่นนั่นก็คือร้าน Momo paradise นะคะทุกคนไปไปลุยกัน เมื่อกี้มันร้อน ตอนนี้เราต้องระวัง งาบ อืม
อืม
ไหน นี่เยิ้มเยิ้ม เอาซุกี้ยากิค่ะ คารามิโซะค่ะ เนื้อวัวพรีเมียมค่ะ ไก่ไม้ไผ่สองค่ะ หมู หมูคุโรบุตะสอง สันคอหนึ่ง แล้วก็ส่วนท้องหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่เนื้ออะไรอ่ะ เนื้อพรีเมียมอ่ะ จุ่มในน้ำชาบู ต้องกี่วิคะ ต้องกี่วิ กินนะทุกคน อืม อืม อร่อยมากอ่ะ
ต่อไปนี่เป็นเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อ ยู เอส ว้าว ว้าว ชาบูของหนู อืม มันแบบกลมกล่อมมาก อร่อยมากเลยอ่ะ แอบกินเนื้อสโนว์เฟมหน่อยนะ โอ้ มันใหญ่มากเลยตัว ขอนะ
มันสองชิ้น
เอาเหรอ โห ตัวไม่สวยแล้วเนี่ย ลองซุปคารามิโซะกันทุกคน พายไปพายมา โอ้หาย แง่สุกยัง
สุกแล้ว
อ๋อ
อะไรไม่อร่อย
มันร้อน อืม ซอสมันเค็มอ่ะ มันเลยเค็มหมดเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบเค็มอาจจะชอบก็ได้นะ เฮ้ยตัวขอยืมอันนึงนะ หรือว่าน้ำจิ้มอันนี้มันจะอร่อยเดี๋ยวเราลองก่อนนะ ชิมหน่อย อืม อันนี้ไม่เค็ม หรือว่ามันต้องผสมกันวะตัว
ไม่ไม่น้ำจิ้มมันต้องแยกกันสิ
อืม มาลองใหม่ เนื้อนี้จะหมดแล้วนะทุกคนเนี่ย หยาบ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  เมื่อกี้มันร้อน ตอนนี้เราต้องระวัง หยาบ อืม อันนี้ถั่ว ไม่เค็ม อร่อย อันนี้อร่อย เราชอบสองอันนี้ อันนี้เด็ดมาก น้ำหมูสุกแล้ว น้องหมูสุกแล้ว อืม อร่อยมาก
ร้อน ร้อน
อืม ร้อนแต่ทนได้ กรึบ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 เลย นี่ทุกคนเราชอบน้ำนี้มาก อันนี้น้ำกุหลาบทับทิม เหมือนเป็นน้ำชากุหลาบทับทิมอ่ะ ชื่นใจมาก มา เดี๋ยวจะลองทำน้ำจิ้ม
ไม่ใช่น้ำจิ้ม
ทำอะไรนะ อ๋อ ไข่ดองซีอิ๊วเหรอ
ใช่ ไข่แดงนิดเดียวเองอ่ะ
อืม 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 เอาแต่ไข่แดง ว้าว ไข่แดงมาแล้ว
เขาบอกว่าดองไว้ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เหรอ
เออ
อ่ะ รอไปครึ่งชั่วโมงครับ นี่ ไก่ไม้ไผ่ของเรา จิ้มอันไหนดี จิ้มกับน้ำจิ้มนี้ดีกว่า ไก่ไม้ไผ่ จริงๆหน้าตามันเหมือนหมูเด้งนะเนี่ย หมูเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
ร้อน
อืม ร้อน อืม ร้อน
<laughs> ร้อนแล้วก็เด้ง <laughs> อะไร
ร้อนถึงแบบ ร้อนลิ้นมากอ่ะ
เหมือนหมูเด้งไหม
มันเหมือนมีกระดูกอ่อนด้วยอ่ะ
แล้วก็พาย
พายเรือเหรอ
แค่นี้แหละ แล้วก็สะบัด
สวรรค์
แล้วก็มาจิ้ม
เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เราก็ทำไปได้เนาะตัว
แล้วก็กินเลย
อืม นี่เข้าหน้าเนื้อของ Snow Flame
มา ไข่ดองเราได้แล้วด้วย
นี่จริงเหรอ
เนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ย กินไข่ดอง ราดเลย
ไข่ดิบเลยนะเนี่ยตัว
มันต่างอะไรกับจิ้มกับเมื่อกี้ล่ะ เอาเนื้อมาจิ้มไข่ก็เหมือนกันอะ
อ๋อเนื้อจิ้มไข่มันสุกนะ เรารู้สึก
ไม่สุกหรอก มันจะมันๆ
เนื้อมันร้อนนะ
นี่
<laughs>
อืม
ไหน นี่เยิ้มเยิ้ม
โชยุอ่ะ มันซึมเข้าไข่เลย
อืมมันเค็มไหม
อร่อย นิดหน่อย
อืม มาแบ้วมาแบ้วของหวานของเรา ไอศกรีมของโปรดของเราเราสั่งมาห้ารสเลย ที่นี่เขาจะมีห้ารสนะทุกคน มีรสบ๊วยด้วยอ่ะ มีรสบ๊วย รสนมข้าวญี่ปุ่น แปลกมากเลยไอติมที่นี่รสแบบแปลกๆ น่ากินมาก มีรส charcoal ด้วย แล้วก็รสมะม่วง มะม่วงกับชาเขียวอ่ะ เคยได้ยินนะมาลองรสบ๊วยดีกว่าทุกคน บ๊วยเลยอ่ะ บ๊วยแบบเย็นๆอ่ะ
เปรี้ยวๆ เค็มๆ
อืมสดชื่นอันนี้คล้ายๆกับรสกะทิอ่ะตัว เราว่าตัวชอบรสนี้แน่เลย อืมสโนว์เฟมชอบรสนี้แน่เลยทุกคน
นมข้าว
อืมนมข้าวญี่ปุ่น มะม่วง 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 อืม อันนี้อร่อย อันนี้เราชอบ charcoal เพิ่งเคยเห็นไอติม charcoal และก็จะเพิ่งเคยกินครั้งแรก
นี่ไง
ไม่รู้อ่ะรสชาติ มันมันมันอ่ะ มันมัน มันกับหวานอ่ะ อันนี้ซาเขียวซาเขียวนะคะ
ชาเขียว
ซาเขียว สีเขียว ชาเขียว อืม อร่อยมาก อันนี้ตัวนี้เราชอบกินไดฟุกุสตรอเบอรี่ดีกว่า โอ้ยนิ่มๆเหนียวๆทุกคน อืม เหมือนแบบ เหมือนได้กินน้ำนมเย็นอะนมเย็นอะนมสีชมพูอะ
นมชมพู
อืม หนึบเหนียวมากเลยอะ หมดเวลาของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคนอิ่มมาก อร่อยมาก ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วเดี๋ยวเขามารอคิวต่อ คนเยอะมาก